ครับวันนี้ก็ พบกับช่างชัยนะครับ วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนปีกนกนะครับ ของรถเก๋ง มาสด้าสอง อิลิแกนนะครับ
มาได้พี่น้องมานอนให้กันครับ
กับช่างบิ๊กนะครับ กับกับ มาสด้าสองนะครับ เดี๋ยว นี่ตอนนี้เราถอดล้อเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มถอด เอ่อ ปีกนกล่างนะครับ จะมีน็อตอยู่กี่ตัวบิ๊ก
สามตัวครับผม
จะมีช่างบิ๊กนะครับ มีน็อตอยู่สามตัวนะครับ
นะครับ
จะมีตัวด้านในนะครับ ตัวหนึ่ง
เบอร์สิบ อันนี้มันเป็นเบอร์สิบ สิบห้านะครับผม
เบอร์สิบห้านะครับ จะเป็นเบอร์แปลกหน่อยนะครับ
แต่
สำหรับ มาสด้าสองนะครับผม
แต่บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่นอาจจะจะเป็นสิบสี่นะครับ
จะไม่เหมือนกันนะ ครับผม
อ่า นะครับ เราต้องถอดนะครับวิธีการถอดเราก็หมุนเกลียวซ้ายนะครับ หมุนไปเลยครับ หมุนไปเลย นะครับผม เนี่ยอันนี้มันมันออกง่ายนะครับ
เรียบร้อยนะครับนี่
หนึ่งตัวครับ
นี่ครับ อ่าอ่า
นะครับน็อตตัวที่สองครับอยู่อยู่ด้านหน้านะครับผม
ที่ตัวที่สองจะอยู่ด้านหน้านะครับ
เนี่ยอยู่ด้านนี้ครับ
จะเป็นเบอร์เดียวกันใช่ไหมเช็คบิ๊ก
ใช่ครับ
จะมีด้านล่างตัวหนึ่งนะครับ ด้านหลังนี่ครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ สองตัวครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวตรงลูกหมากปีกนกพอดีครับเดี๋ยว
ตรงอยู่อยู่ตรงล้อนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ
นี่นี่ครับตัวนี้
อยู่ใต้กับปั๊มเบรกนะครับผม
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ เป็นเบอร์เดียวกัน ใช่ไหมช่างบิ๊กโอเคนะครับโอเคครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ ถอดตัวที่สามนะครับอันนี้
มันจะเป็นน็อตตัวตัวผู้กับตัวเมียนะครับ น็อตตัวนี้ไม่เป็นเป็นตัวผู้กับตัวเมียครับพี่น้องครับ อ่าคลิปนี้จะเป็นอีสานเหนือนะครับอันอีสานเหนือกลางเหนือครับพี่น้องครับผม
เป็นน็อตร้อยยึดนะเป็นสลัก คล้ายๆเป็นน็อตสลักนะครับยึดไว้ เปลี่ยนง่ายๆครับสำหรับปีกนกของ มาสด้าสองนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปี สองพันสิบสอง นะครับ ปีกนก
อย่าฟ้านะอย่าฟ้านะ อย่าฟ้านะอย่าฟ้านะเดี๋ยวนะให้กุญแจจับไว้อย่าฟ้า สิบสองป่ะ
ทางทางในสิบสองเงิน เอามือหมุนได้หรอเงินบ่อ๋อท้ายตอนเอามือถอดออกเลย
เดี๋ยวอย่าฟ้า
มือหมุนออกเลย
ไป
อ่าเอาเลย
เดี๋ยวอีกตัวนี้ครับตัวหนึ่งครับ เราก็พยายามนะครับ ขันออกเลยครับพี่น้องครับนี่ออกหลุดแล้วครับ
มันจะเป็นน็อตสลักนะครับตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้มันมันมันคากันอยู่ นะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวตอกตอกน็อตออกเลยนะ
เราว่า อ๋อ
ตอกไปเลย
อ่าเดี๋ยวครับขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
ตัดต่อได้
บอบอ มันนั่นตอนน่ะ
เอ๊ะ
มันคำกับอันนี้ คำกับไม่ได้ สิบสอง นะครับตัวนี้อาจจะออกยากหน่อยนะครับพี่น้องครับ
ตอกน็อตตัวนี้นะครับ
ครับตัวนี้จะออกอาจจะออกยาก เราต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่เบอร์สิบสองนะครับเป็นเบอร์สิบสามขอขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องครับ นะครับเป็นเบอร์สิบสามครับพี่น้อง ซึ่ง
ดึงนะ ดึงอะไรวะ จับดึงออกมาเลยนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ
หัวน็อตมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
จะเป็นน็อตสลัก ล็อกตัว ลูกหมากไว้นะครับ โอเค
ฝั่งหนึ่งจะเป็นสิบสามฝั่งหนึ่งจะเป็นสิบสี่นะครับ
แล้วน็อตตัวนี้นะครับออกยากหน่อยนะครับตัวนี้มันจะติดแท้งน้ำมันเครื่องนะครับโยกโยกครับโยกนะ งัดลง
ซึ่งมันจะเห็นนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ถอดน็อตออกแล้วนะครับ ถอดยากครับตอนนี้ต้องอาศัยงัด
งัดทั้งงัดครับ
แท้งน้ำมันเครื่อง
พี่น้องครับงัดทั้งงัดครับพี่น้อง
แท้งน้ำมันเครื่องครับตอนนี้เรา งัดปีกนกออกนะครับ ค่อยๆงัดลงนะครับ มันจะเป็นหัวสลัก
อ่าผู้ช่วยครับช่วยแม่แรงขึ้นหน่อยครับ
เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ
โบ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 ต้อง stop
เอานะครับ
โอ้ลำบากมากครับพี่น้องครับ ลำบากมากครับตัวนี้บอกเพราะว่ารถคันนี้บริขอนไม่โดนแล้วครับ
ตี มันเราต้องใช้ตัว ตอกลูกหมากนะ
ครับบมี่ครับพี่น้อง
เราไม่มีนะครับ ก็คือ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ดึงตัวนี้ไปก็ได้นะ
อ่า ออกมาแล้วดึงออกมาเลยครับตอนตอนนี้โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับนี่คือขั้นตอนการถอดนะครับ
เสร็จไปแล้วครับหนึ่งฝั่ง
ก็ได้ นะครับดูลูกหมากนะครับตอน ลูกหมาก ลูกหมากไม่เหลืออะไรแล้วนะครับลูกหมากล่าง ไปหมดแล้วครับ
นะครับนี่คืออันใหม่นะครับ
แล้วก็ บูท ตัวบูทปีกนกก็ฉีกนะครับฉีกขาดแล้วนะครับ
ขาดครับ อ่าเปรียบเทียบนะครับกับของใหม่นะครับ
ตอนนี้เป็นตัวใหม่นะครับ
อ่า
นั่นเลยครับแบบนั่นโยกไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่
เนี่ย สังสังเกตดูนะครับเนี่ยอันนี้ระหว่างของเก่านะครับ
ฉีกขาด โอเคเราจะถึงขั้นตอนใส่นะครับ จับใส่เลยครับตอนนี้ ดูข้างนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นฝั่งเดียวกัน โอเคครับช่างบิ๊ก ประกอบเลยเนาะครับผม
โอเค ถึงขั้นตอน
ช่างช่างบิ๊กพรีเซนเตอร์เบียร์ช้างนะครับ
โอ้โห
ใส่เสื้อเบียร์ช้าง
อ่าโฆษณาต้องลงแล้วนะครับโฆษณาลงเลยดีกว่า นะครับ โฆษณาสิมามาลงแห่นี้ครับ
กดติดตามกด
นะ
subscribe นะครับให้ช่างบิ๊กเลยนะครับ
หัวตะไคร้ ใบบักกูดเมื่อนั้นแหละ
หัวหัวตะไคร้ใบมะกรูดไปเลย
นะครับพี่น้อง
โอเคนะครับ
เอาไป
นี่ป่ะ
แม่น โอเคเดี๋ยวได้ไปครับอ่ะขายไง
อ้าวใช่
นะครับมันของใหม่มันจะฟิตนะครับพี่น้องครับ ปล่อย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  อ่าจับนั้นงานเขาได้ เออ เดี๋ยวนะ
โอ้ยเดี๋ยว
นะครับพอเราหลังจากเรา งัดนะครับงัดลูกหมากตัวนี้นะครับเพื่อจะให้มันเข้ากับ ตัวนั้นครับเพราะมันติดติดกับ ท้องอ่างนะครับ
แทงสองอ่าง
ครับผม แล้วก็ทีนี้ก็ขันเข้าครับ เข้าไปเลยครับ
โอเคครับน็อตตัวนี้ก็ใส่ขันพอหลวมๆนะครับ แล้วน็อต อีกตัวนะครับใต้ท้องนี่ครับ
ขอคืนนะ ขอคืนนะให้ผมนะครับผู้ช่วยครับ ต่อไปครับ
ยากอยู่นะ
นะครับน็อตตัวนี้มันยากนะครับ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ มันจะดูยาก เอาผู้ช่วยครับเคาะมาข้างหลังให้ผมนิดนึงครับ นะครับ ซึ่งเรา
โอเคนะครับ
ซึ่งเขา ซึ่งเขางัดมาหลายรอบแล้วครับ พี่น้องครับ ห้องห้องกาดกำลังสีเข่าครับพี่น้อง ครับบอกเด้อบัน
โอเคนะครับมันเข้ายากเลยนะครับตัวนี้ ต้องใช้ความสามารถนะครับ
เฉพาะตัวว่าสัตว์เพิ่นว่า
แล้วขันเข้าไปนะครับ
มือกล้องเป็นไห้บาดนี้สร้างเป็นอีสานตายบ่บาดนี้ ฟังกันหูเรื่องมาเลยพี่น้อง
โฟกัสกล้องไม่โฟกัสหน่อย ต้นทุนต่ำครับ
ธรรมดาแล้วครับมือสมัครเรียนครับเพิ่งเพิ่งหัดเฮ็ดนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งเฮากับยาฟ้าวขันแน่นครับ พี่น้องบาดนี้ถ้าเฮาขันแน่นปุ๊บหมูสองตัวมันสิบ่เข้านะครับ เฮาต้องคายออกออกอีกจักน้อยนะครับเพื่อไม่ให้มันอยู่ตรงมันนะครับ โอเคครับพี่น้องครับนะครับ ตัวนี้แล้วแล้วนะครับ มาเบิ่งตัวต่อไปครับ
บอกไว้คลิปนี้
นะครับ หลังจากนะครับที่เราขัน
โอเคขัน
อ่าขันอ่าน็อตตัวในแล้วนะครับเขาก็มาเริ่มติดตัวนอกครับพี่น้องครับ เนี่ยคือคือคือตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัว
ต่อไปตัวลูกหมากนะครับ
ดงหมากหนาหนาล้อครับ ผมหลังล้อนะครับผม
เดี๋ยวจับใส่นะครับ
นี่
โอเคนะ
นี่ครับนี่เลยครับเนี่ย ซึ่งตัวห้องงัดออกเมื่อกี้แล้วครับ พี่น้องครับ ตัวนี้กับปัญหาคือกันครับ แต่ว่ามันจะมีโปรลีอยู่ครับ เฮ็ดจังไดให้มันง่ายนะครับ นะครับ หลังจากนะครับเฮาเฮาเฮาใส่แม่แรงนะครับ พี่น้องเฮาใส่แม่แรงงัดอ่าตัว ตัวนี้นะครับ งัดขึ้นนะครับ ซึ่งบ่แนะนำนะครับเครื่องมือเฮาบ่พอนะครับ เฮาต้องใส่วิชาโจรนะครับ พี่น้องครับ นะครับ หลังจากเฮางัดเขาแล้วนะครับเฮาต้องเบิ่งแกนนำพร้อมนะครับ แกนมันจะมีมีเว้านะครับสักนิดนึงนะครับ อยู่อยู่ตรงกลาง นะครับ ซึ่ง ให้ให้แกนตัวนี้ ให้แกนตัวนี้ครับ ให้มันตรงกับตัวน็อตนี่นะครับ นี่ครับน็อตตัวนี้ครับ ซึ่งทำให้มันตรงน็อตมันจะซึ่งน็อตถ้าถ้ามันบ่ตรงครับน็อตตัวนี้มันสิเข้าจังซี่บ่ได้ครับมันสิติดครับติดอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะ เขาต้องเขาต้องงัดขึ้นให้มันตรงเพื่อให้น็อตตัวนี้เข้าได้ครับนี่ครับ ซึ่งเขาขันแล้วนะครับ
โอเคเอาหนึ่งสองสาม โอเค น็อตเข้าแล้ว
นี่ครับ มันจะเข้าลักษณะนี้ครับ ขันไปเลย ตาม เบอร์สิบสอง เนี่ย โอ้โอ้ อันน่ะเบอร์สิบสามจับเลย เนี่ย นะครับว่าหาเราเฮางัดสักพักนะครับ เฮาก็ฮู้จักแล้วครับมันเข้ายากครับผมวันนี้เฮาก็สิมาย้ำย้ำขันแน่นไว้ครับ ตากล้องครับ
ครับผม ขันให้มันแน่นเลยนะครับ
บ่ถึงกับขาดนะครับเห็นได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
จริงมันเปลี่ยน ถ้ามีเครื่องมือพร้อมนี่ก็
ข้าวเดียวครับ
เปลี่ยนเองง่ายนะครับสำหรับ คนที่อยากลองเปลี่ยนเองไม่อยากเสียค่าช่างนะครับ
อันนี้ก็โอ้ยอย่าว่าบ่เสียอันนี้ก็เสียกันนี่ครับนี่บ่บ่บ่ได้ว่าบ่เสียดิ
อันนี้เสียเหล้าขาวขวดหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยอย่าว่าเหล่าเขา
เหล้าขาวขวดน้อย
สไปสไปอุบล
อุดหนุนรัฐบาลครับเหล้าขาว
นะครับได้ขันเห็นเด้อตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อขันงานเขาเด้อครับยาก
ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปนะครับสำหรับ ใครที่มีรถ มาสด้าสอง นะครับ มาสด้าสอง อิลิแกนนะครับ ลองเปลี่ยนเองดูนะครับ
ง่ายๆครับพี่น้องครับ
ง่ายๆเองนะครับ แต่ว่าเครื่องมือต้องครบนะครับ
อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้ ด่าช่างบิ๊กนะครับ อย่าด่าช่างชัยนะครับผม
<laughs> เนี่ย โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาอีกคลิปหน้านะครับพี่น้องครับผม
โอเค ข้าง ข้างตรงข้ามฝั่งทางนู้นก็ ยัง
ฟังขวาฟังขวา
<laughs> อีกข้างหนึ่ง
อีกครั้ง
<laughs> อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกันนี่แหละครับ นะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้นะครับ ให้ กับท่านที่ดูอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรตินะครับมีเกือบนะพ่อ
สำหรับคนไหนอยาก อยากลอง ผู้มีเกิบนะ อยาก อยากลองทำเองนะครับผม
<laughs>
ครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก
บ่อยากซ้ำคิดเดี๋ยวพี่น้อง ถ้าห้างบประมาณบ่พอครับผม
คลิป คลิปอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
สั่งใหม่
ทำกันนะครับ มัน มือหนึ่ง <laughs> มือหนึ่งถือกล้องนะครับผม ครับ ขอฝากคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ใบมะกรูดน้ำแน่ละ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมบอกไปครับผม อร่อยหอดบ่ล่ะเยอะสุด
เนี่ย